เท่าไหร่วะ ห้าสิบถ้าเป็นทองเป็นอะไรมันขึ้นห้าสิบนะ แต่ถ้าเป็นพวกเหล็กพวกอะไรมันขึ้นเจ็ดสิบกว่า นี่แม่งขึ้นนี่เลย แต่ถ้าหน้าแบบนี้ หน้าแบบนี้ไม่ขึ้นเลย
พี่อามาแล้ว
<laughs> ลองส่องในฝนมา
แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นเหล็กพวกเหล็กพวกอะไรจะขึ้น
ลองกล่องที่ฝนมาป่ะ
ลองส่องตรวจผลหน่อยมาป่ะ
เออตรวจฝนนี่มาป่ะ
ได้ป่ะ
เออ
<laughs> เครื่องตรวจโลหะ
หาไส้ดงไส้เดือนได้ป่ะ
เออ
ตกปลา
ที่บ้าน
ไส้เดือน
อ่ะคุณพี่แล้วไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะไอ้นี่ลดร้อยหน่อยไอ้นี่ไอ้นี่
อันนั้นผมเปิดไปเออเอาร้อยเดียวครับอา แต่เขาเป็น J เจ บี แอล เลย แต่ว่าเอาผมก็ลดได้ครับ
ขาย อันนี้เขาขายไปเล่นไปนะครับ
เออมันดัง
เครื่องตรวจโลหะนะครับ ผมนี่ก็เป็นส่วนที่เป็นขยะไฮโซนะครับ อยู่อีกมุมหนึ่งของตลาดเดอะมิลล์นะครับ วันอาทิตย์นะครับของเยอะจริงๆนะครับ นี่ก็เป็น อของเก่าที่เป็นขยะไฮโซนะ คือเขาเขียนว่าขยะไฮโซจริงๆนะครับ พวกนี้เป็นของ เหมือนของในบ้านคน คนมีกระตังเขาเอา เอามา เป็นมือสองนะครับนี่ คนก็ซื้อเยอะอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ซื้อนะครับ
แตม
เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของใช้ต่างๆนะครับ <laughs> นั่นนะครับ ขยะไฮโซนะครับ สินค้ามือสองคุณภาพดีนะครับ เครื่องเสียงก็มีนะ นี่ เครื่องเสียงก็มีนะครับ เทปเก่า เป็นตุ๊กตานะครับ รองเท้า กระเป๋านี่เยอะเลยเนี่ยฝั่งนี้นะครับ อาจจะเป็นยี่ห้อดีๆก็ได้นะครับ
ผ่านมาผ่านไปแวะดูก่อนนะครับ สอบถามได้นะครับ
นี่เป็นโดเรมอนด้วย บางตัวก็อาจจะเป็น แบรนด์เนมนะครับ ก็คือ สินค้ามียี่ห้อนะครับ แต่ว่าเขา ก็อาจจะโละออกแล้วมาขายเป็นมือสองนะครับ
แวะดูก่อนนะครับแวะดูก่อนนะครับ
นี่ เครื่องเสียง พัดลมนะครับ มิกเซอร์ก็มี
มาได้เก้าร้อยมาได้แล้วได้พันหนึ่งนะ ทุนเรามาแปดร้อยแล้ว
รองเท้านะครับฝั่งโน้น ฝนก็จะตกนะครับ ผมว่าน่าจะไม่รอดนะเนี่ยมืดมาแล้วนะครับลมมาพ่อค้าแม่ค้าก็น้อยครับวันนี้ หนีฝนกันระนาวเลยเนี่ย ฝนจะมาแล้วนะครับ ฝนจะมาแล้ว น่าจะไม่รอดแล้ว ดูจากฝั่งโน้นมืดมาเลยนะครับ เอ่อพ่อค้าแม่ค้าก็เก็บของกันระนาวแล้วเนี่ย นะ ก็ให้มาในวัน อาทิตย์หรือวันเสาร์นะครับของเยอะ ขายของหน้าฝนก็อย่างนี้นะครับก็คือต้อง ต้องเก็บเพราะว่าฝนจะมานะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะตั้งอะไรเพิ่งจะเก็บนะครับฝนมันจะตกนะครับ โอ้โหฟ้าร้องละ เจ้าอื่นเก็บกันละนาวฝั่งโน้นนะครับ เจ้านี้ไม่กลัวฝน
เพิ่งตั้งเสร็จหลวงตาฝนมากำลังจะเก็บอยู่
<laughs> ไม่กลัวฝนอยู่เจ้าเดียวใช่ไหม เออ เนี่ยของ ของเก่าเพียบเลยนะครับคือเจ้าอื่นกลัวฝนกัน หนีกันหมดแล้ว เดี๋ยวเดินไปดูด้านในนะครับฝั่งโน้นพวกเสื้อผ้าก็จะเก็บกันไปหมดแล้วนะครับเพราะว่ากลัวฝนกันนะ คือตลาดนี้จริงๆแล้วคนจะเยอะมากนะครับตลาดนี้ของจะเยอะนะครับในวันอาทิตย์ อ่าแต่วันนี้ช่วงหน้าฝนนะครับหลังจากที่ร้อนมานานก็ อ่ามืดครึ้มมานะครับ อ่าพ่อค้าแม่ค้าก็กลัวกันนะครับเก็บกันไป นี่ของเก่านะครับของเก่าต้องบอกว่าเก่าจริงๆนะ ไม่ใช่เก่าธรรมดานะครับคน ลุมกันเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยไม่ใช่ว่ามันขายไม่ได้นะครับ รีบลื้อรีบหนี
ได้ใช่ไหม เนี่ยไปสี่สิบบาทได้อยู่ เดี๋ยวมีอย่างอื่นอีก
เออเสื้อผ้าเนี่ย
กระเป๋าเสื้อผ้านะครับ ตัวละห้าบาทสิบบาทนะครับเขาก็ซื้อกันอยู่นะ ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะครับขายได้นะครับ อ๋อห้าบาท ลุมกันเข้าไปนะตัวละห้าบาท
ห้าบาทห้าบาทห้าบาท ห้าบาทห้าบาท ห้าบาทห้าบาท
ตัวละห้าบาท
ห้าบาทห้าบาทเลย ห้าบาทห้าบาทเลย อะไรยัง เป็นสี่สิบไหม
ห้าบาทสิบบาทนะครับ นี่ก็เป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่นะครับ แต่ว่า เขากลัวฝนกัน